สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพาดูเวฟนะครับ Wave ร้อยสิบ ไอ ของผมเองนะครับ นี่คือ Wave ร้อยสิบ ไอ คันก่อนที่เคยลงคลิปไปนะครับ เราจะมาติดตามกันดูนะครับว่าจะอัปเดตเป็นแบบไหนนะครับผม ว่าจะรื้อทำเป็นมอเตอร์คอร์สหรือว่าจะทำเป็นรถบ้านซื้อกับข้าวนะครับผม หลังจากที่จอดมาประมาณสามเดือนนะครับผม เบรกหน้าครับผมติดมากเบรกหน้าติดครับ แล้วก็ปั๊มล่างก็ทำให้ฝืด ไม่รู้เป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ ไม่ได้รื้อดูเลย เครื่องนะครับ ส่วนเครื่องนี้ผมรื้อออกว่าจะทำเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกัน อี พี หน้านะครับ เครื่องว่าผมจะทำเป็นเป็นลูกไซส์อะไร จะเป็นห้าสามหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นลูกห้าสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นแค่ลูกเดิม ก็เดี๋ยวคอยติดตามกัน อี พี หน้านะครับ จากคลิปที่แล้วที่ถ่ายเป็นวิดีโอเข้าไป จะเป็นเบาะเบาะปาดนะแต่ตอนนี้ผมใส่เบาะเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นโช้ค วาย เอส นะครับ ท่อก็เป็นท่อเดิมนะครับผม ได้ใส่ตัวครอบโซ่ของปลาวาฬนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมครับผม